โอ้พี่น้องรถไถยังมาแล่นเร็วคักเร็วแน่ ตากล้องแล่นน้ำกับท่าน ยอมแพ้เลย โอ้ นี่มันรถไถหรือเครื่องบินวะเนี่ย วิ่งไวจัด ไปเดี๋ยวผมพาไปเมืองการสาดของกี่ไถนะว่าสิสาดไก่ซ้ำใด ปูนครับประมาณหาผานอ่ะ ปูน หางเจ็ดได้ครับนี่ มึง <laughs> สาดดินไก่ครับไก่เนี่ย โอ้แลนเร็วอีหลีครับเกียร์12x12อย่าง38นะครับ รถคันนี้เป็นรถ4สูบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม เป็นรถใหม่ไทยนะครับไม่ใช่เก่านอกนะ T6020 110แรงม้าพลังเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ มึงอร่อยพี่น้องมาว่ามันจะหลวด เนี่ยครับมึงคือมันแลนซ่าเด้แต่ว่ามันบ่ซ่าเด้นี่ โอ้ รถยังมาแลนเร็วฮักเค รถแรงวิ่งไวแล้วก็บวกกับคนขับวัยรุ่นเนาะคนขับวัยรุ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้ มึงเอารถพี่น้องเอ้ยแล่นเร็วคัก คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม พามามึงความจวดของที่6020นะครับ แกะกล่องมาปีที่แล้วนะครับคันนี้เจอกันทีไรก็ยังใหม่ยังสด ยังจวดเหมือนเดิมนะครับผมเอาเดี๋ยวถามเพิ่นกลับมาก่อนครับ มาแล้วครับผมอุ้ยยางจวดเลย จวดคักจวดคัก ไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปถามโชเฟอร์ครับว่าเพิ่นไถเกียร์ใด ไปเดี๋ยวขึ้นไปน้ำเพิ่น ขึ้นไปด้วยหน่อย ไปจวดคักจวดแน่เลยสวัสดีครับเสีย
ครับ
ผมใส่รองเท้าขึ้นได้ปะ
ได้แล้ว
ว้าไถเกียร์ใดมาไถคักแค่แน่เด้อ
เกียร์สาม
เสียไถเกียร์ใดนี่
เกียร์สามอ่ะ
สามใดนี่3 M3 บ่
สาม ผมก็จำไม่ได้แล้ว
สามใด31บ่
32อ่ะ
อ๋อเขามีเดียม
ครับ
มีเดียม3นะครับผมนึกว่าแกไถเกียร์หนึ่งโอ้ยอย่างเร็วเลยพี่น้องเลย โอ้เรียนมาทันเลยนะเรียนเร็วพอกันเลยก็รถเสียเบียดนี่ มึงนะครับพี่น้องเพิ่นใส่รอบพอใด ไอ้จวด เรียนเร็วคักเรียนเร็วเนี่ยพี่น้องเอ้ย พวกมึงตากล้องผมรถผุด ตากล้องผมใจขาดแล้วล่ะว่า โกแขกซะเดียว ว้าเรียนเร็วอีหลีครับ ขนาดมันพื้นที่พอดีนะครับเนี่ย มันสิติดแน่หน่อย เพิ่นยังเรียนจวดโอ้แต่แม่นพื้นที่เรียบๆนี่ ก็ยังไอ้พวนดิดก้อนปลูกนี่บ่ว่าแล้วเนาะเสีย
เศร้าเรียบอยู่ครับ
เศร้าเรียบยนวะ
เนี่ย
โอ้โทรหาไอ้กันจะโดดโคตร ตีหาว่าเนี่ยไม่ออกไทยให้ เนี่ยครับ โซเฟอร์รูปหล่อหน้าตาดีนะครับ ขับรถนิวฮอลแลนด์นี่คนขับรถนิวฮอลแลนด์นี่หน้าตาดีทุกคนนะครับพี่น้องเลย เมืองกี่ไทยศาสตร์ พูดแล้ว อันนี้แค่หาง7นะครับผมถ้าหางหายนี่สิมั่นก็นี่ครับ ไถดีก็นี่กบหญ้าดีก็นี่ครับ อันนี้เป็นหางเดิมนะไม่ได้แปลง โอ้ยมึงตากล้องข่อยยังว่าเศร้าอยู่ <laughs> โอ้เศร้าดีหันกล้องไป เนี่ยครับน้องเขาใช้รอบประมาณ 1,700 1,800 นะเนี่ย อาศัยวิ่งไวหน่อยครับเพื่อ เสร็จเร็วนะทันใจ ออกมาฮอดปีไปฮะครบปีไป
2 ปีนี้แล้ว ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าบ่
ครับ
แม่นบ่แม่นออกมาปีไก่นี่บ่
แม่นครับ
เออ ปีเดียว ปีไก่วันพอ2 ปีเด้ จักชั่วโมงแล้ว450
470
เอ้ย470 ชั่วโมงครับผม
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าเนาะ ก็ออกมาช่วงต้นฝน ปีกว่าครับยังไม่ถึง2 ปี นี่ครับรถสเปคไทยมันจะเข้าตรงนี้นะครับผม เนี่ยมันจะบอแมนแบบระบบรถนอกนะครับ เข้าเดินหน้าถอยหลัง นี่ครับมึงนะ รุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมไม่เหมือน6050นะ เกียร์เป็นเกียร์12 คูณ 12นะครับผม เบิง เบาะก็นิ่มครับขนาดเบาะผู้โดยสารนะครับยังนิ่มอยู่ เบาะคนขับนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย สุดยอดเลยครับน่าใช้มากครับ T6020 ราคาอยู่ที่ประมาณ2 ล้าน2 ล้านเท่าไหร่เสีย
ประมาณ7ครับ
700,000บอก
เนี่ย
2,700,000นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ เข้าไปดูได้นะครับที่ศูนย์ขายรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ทั่วประเทศ สาขาใกล้ผมก็เป็นเวชัยแทรกเตอร์ อุดรธานีสาขากุชินารายณ์นะครับผม โอ้ น้องคนไทยแบบ โคตรมันอะ สะใจมากครับผม คลิปนี้พาชมบรรยากาศครับไม่ไหวแล้วผมแลนอยู่ข้างล่างไม่ได้แล้วครับ เมื่อยไม่ทาง ถ้าพื้นที่ดีวิ่งไวกว่านี้น้องแกบอกนะ ดีนะครับมีเบาะผู้โดยสารด้วยสุดยอดเลย นี่ครับแป๊บเดียวรอบหนึ่ง ระบบยกหางก็กดเอาเลยครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดา มุมกล้องอาจจะไม่กว้างเท่าไหร่นะผมใช้โทรศัพท์ถ่าย ถ้าเป็น GoPro นี่น่าจะกว้างกว่านี้ครับ นะครับระบบง่ายมากมันรถเกียร์ธรรมดาครับธรรมดาบททุกอย่างเลย หางธรรมดาเกียร์ก็ปกติ แต่ว่าเดินหน้าถอยหลังจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเข้าเกียร์เดินหน้าก็เหยียบคลัตช์ธรรมดาแต่ว่าตัวโยกเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับผม สุดยอดสุดยอดเอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามานั่งตากแอร์ <laughs> อยู่ข้างล่างมาได้ร้อน ไว้เจอกันใหม่ครับผม